สวัสดีค่ะ วันนี้มาพ้อกับลักษ์ริมสิมอีกแล้วค่ะ มื้อนี้สิพามากินข้าวกับแกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ส้มค่ะ แกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ดองนะคะเนาะ กินกันเลยค่ะ ข้าวเหนียวมานำพร้อมค่ะ แซ่บๆ นำกันเลยค่ะ เฮ็ดเองค่ะ ซดน้ำก่อน แซ่บค่ะ กินอาหารบ้านๆ คือเก่าแหละพี่น้อง คนบ้านเนาะ คุยไม่สุก ไก่มันมัน แซ่บ แกงใส่กะทิก็แซ่บพี่น้อง เฮ็ดสองหม้อ กะทิหม้อหนึ่ง เพราะว่าแฟนกับลูกชายกินกะทิค่ะ แห้งเลย แซ่บ แกงลาวๆ มักเป็นแกงลาวๆ หนังเหลืองอุ้ยหุยอยู่ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ แซ่บอร่อย หน่อไม้ส้มก็มาจากศรีสะเกษ มาจากบ้านพี่สะใภ้ค่ะ แซ่บ ไก่มันมัน คำใหญ่ๆ ค่ะ แซ่บ หน่อไม้ส้มอ่อนๆ แซ่บค่ะ แซ่บๆ นำกันเด้อค่ะเด้อ คุยหน่อไม้ส้ม น้ำแกงก็นัวนัวกลมกล่อมคือหยังนี่ เฮ็ดเอง แซ่บเอง ย่องเจ้าของเองคือเก่าแหละข้อย <laughs> บ่ย่องเจ้าของได้ไปย่องเจ้า ได้ไปย่องเนาะพี่น้องเนาะ ย่องของเองอันเดียว กินผู้เดียวเนาะ ครับ เข้าท่า เข้าท่า ไก่มันมัน ไก่แม่ใหญ่ป้อง <laughs> มันมัน แซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บสมคิดอยากอีหลีค่ะ อยากกินแต่มื้อวานแล้ว วันนี้ก็แซ่บๆ นำกันเนาะค่ะเนาะ ก่อนสิจากกันไปก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ลักษ์ริมสิม ลักษ์แซ่บ Channel ทางยูทูบนี่ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ